ครับทดสอบความคมของมีดเล่มนี้นะครับ โดยช่าง Nirun นะครับผมใบยาวที่ 13 นิ้วนะครับ เล่มนี้ ลองตัดตอไม้ไผ่แห้งดูนะครับ แห้งๆนะครับ ข้อต่อไม้ไผ่ดูนะครับ โอเคนะครับ ลองตาไม้ไผ่นะครับ ลองตัดกระดาษดูนะครับ ครับมีดเล่มนี้นะครับ ตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับผม ชุบแข็งนะครับด้วยบ่อเกลือนะครับ ขอบคุณครับ